ก่อนเที่ยงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ กลุ่มคนเสื้อแดงและมวลชนสนับสนุนเลือกตั้ง รวมตัวที่วัดหลักสี่เพื่อเดินขบวนไปสำนักงานเขตหลักสี่ทวงการเลือกตั้ง หลังหลวงปู่พุทธอิสระนำมวลชนปิดล้อมหน้าสำนักงานเขต 15 นาฬิกาเศษเคลื่อนออกจากวัดหลักสี่แต่ตำรวจปิดกั้นเส้นทางหวั่นปะทะกัน มวลชนเสื้อแดงถอยบางส่วนกลับบ้านแต่ส่วนหนึ่งยังเฝ้าดูสถานการณ์หน้าห้างไอทีสแควร์ ระหว่างนั้นมีรถเก๋งขับสวนเลนเข้ามาโดนไล่ทุบรถ ราว 20 นาทีต่อมาผู้ชุมนุมกปปส.จาก5แยกลาดพร้าวมาถึงใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ฝั่งตรงข้ามไอทีสแควร์สองฝ่ายเริ่มขว้างปาสิ่งของใส่กันมีเสียงประทัดยักษ์ดังขึ้นตามด้วยเสียงปืน มวลชนเสื้อแดงถูกยิงเจ็บ1คน จากภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งและคำบอกเล่าของผู้อยู่ในเหตุการณ์ปืนน่าจะถูกยิงมาจากชายคนนี้ จากนั้นไม่นานสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อมีกลุ่มคนอีกกลุ่มใช้อาวุธสงครามยิงเข้าไปยังฝั่งไอทีสแควร์ ช่างภาพไทยและต่างชาติบันทึกภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งเหตุการณ์นี้ไว้ได้หลายมุม การยิงด้วย อาวุธสงครามเกิดขึ้นนานราว
It's very difficult to say who started or guns. I mean, there was
30-45 นาที
I saw
นิก นอสติส ช่างภาพอิสระชาวเยอรมนีซึ่งยืนอยู่ฝั่งไอทีสแควร์เล่าว่า
In the arm, another
หลังมีการยิงอาวุธสงคราม เข้ามา
man who was got a ricochet into the head,
เขาหมอบกับพื้น และเห็นผู้ชุมนุมฝั่งเสื้อแดงใช้ปืนสั้นยิงต่อสู้แล้วหนีหาย
and possibly I've seen a photo of a red shirt
ไป จากนั้นได้ยินเสียง อาวุธสงครามและกระสุนที่ปลิวว่อนข้ามหัว
who was lying possibly dead under a bridge, but it's not.
แต่ที่เรารู้มันทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธแต่ฝั่งนี้ก็ผมเห็นกับตาตัวเองปืนสั้นกระบอกหนึ่งแต่ผมก็ที่มาจากฝั่งเสียงอะไรก็คิดว่ามัน เขาก็ที่นี้ก็มีปืนสั้นอย่างเดียวแต่ที่นู้นก็มีอาวุธหนักด้วย แล้วก็อาวุธมากกว่ากันเยอะ มาจากฝั่งนี้ผมไม่ได้ยินเสียงแบบอาวุธสงครามมันเสียงคนละอย่างเนาะ แต่มาจากฝั่งทางนู้น ทางเราก็มีแต่แบบอาวุธสงครามแล้วก็ทีหลังที่ผมก็เห็นวิดีโอแล้วก็ภาพที่นักข่าวไทยที่อยู่ฝั่งนู้นก็ใช่ก็เป็นแบบนี้
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวจากสำนักข่าวหลายแห่งทำให้เห็นมือปืนและอาวุธสงครามที่ถูกนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นปืนอาก้า ปืนคาบิน ปืน M16 ปืนพก 11 มม. และปืน M16 ตัดลำกล้องหรือ M4A1 ไม่น่าใช่ปืนทราโวเพราะปลอกตัดแสงของทราโวเจาะเพียงครึ่งเดียวไม่เหมือน M16 ที่เจาะทั้งปลอก ยังมีคนถ่ายคลิปภาพรถขนเงินที่ใช้ในการขนอาวุธสงครามมาก่อเหตุได้ ภาพของช่างภาพหลายคนยังบันทึกภาพผู้ใช้อาวุธสงครามบางคนได้ก่อนเกิดเหตุ ชายที่ถือปืน M16 คนนี้อยู่บนรถบรรทุก คนนี้อยู่ด้านหน้ารถบรรทุก คนนี้อยู่หน้าปากซอยเข้าสำนักงานเขต สุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ประจำประเทศไทยหนึ่งในทีมเจรจาไม่ให้ผู้ชุมนุมสองฝ่ายปะทะกันบอกว่า เห็นได้ชัดสองฝ่ายต่างมีอาวุธอยากให้ผู้นำแต่ละฝ่ายปลดอาวุธและใช้การเจรจาเพื่อลดความสูญเสีย
หลักฐานที่ปรากฏชัดเจนว่ามีการใช้อาวุธรวมทั้งอาวุธสงครามเนี่ยนะครับได้นำมาสู่กระแสกดดันอย่างมาก ทั้งจากภายในประเทศและจากระหว่างประเทศล่าสุดก็คือเลขาธิการของสหประชาชาตินะครับออกแถลงการแสดงความกังวลต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้น การขัดขวางการเลือกตั้งและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยเจรจานะครับ ก็หวังว่ากระแสกดดันเนี่ยจะเป็นตัว กระตุกจิตสำนึกของทั้งแกนนำและผู้บัญชาการกองกำลังของแต่ละฝ่ายให้ยุติการใช้ความรุนแรงและปลดอาวุธ อย่าใช้อาวุธเข้าห้ำหั่นกันอีกเลยเพราะเราคนไทยด้วยกันอย่าให้นองเลือดกันมากกว่านี้ครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจที่เกิดเหตุพบวิถีกระสุนมีทิศทางยิงจากถนนแจ้งวัฒนะและถนนวิภาวดีเข้าฝั่งไอทีสแควร์ 39 นัด และพบร่องรอยการยิงจากฝั่งไอทีสแควร์ออกมา 3 นัดมีผู้บาดเจ็บ 6 คน นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์รุนแรงที่คนไทยใช้อาวุธสงครามเข้าปะทะกันจากความเห็นต่างทางการเมืองและยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้อีกหากความขัดแย้งยังคงดำเนินอยู่เช่นในปัจจุบัน ทีมข่าวเฉพาะกิจสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน